เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วมงคลสกลนคร ตำบลท่าแร่ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีนะครับ โดยในภาพนะครับก็มีการนั่งเรือทอดกฐินนะครับ เป็นภาพบรรยากาศที่สวยสดงดงาม นำโดยท่านประธานกฐิน นั่นก็คือกัลยาณมิตรปนารัตน์วงตาผา และกัลยาณมิตรสุชาติรังสินารา ท่านประธานกฐินนะครับ ก็ได้นั่งเรือมยุรานะครับ เรือนกยูง เพื่ออัญเชิญผ้ากฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์เชิดนะครับ กันตปัญโย ท่านประธานสงฆ์ โดยได้นำทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย เสร็จจากนั้นพิธีกรก็นำทุกท่านกล่าวคำอาราธนาศีลห้า ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้นำเจริญพระพุทธมนต์และก็ปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส จากนั้นเวลา สิบนาฬิกาเป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และถวายจตุปัจจัยไทยธรรมครับ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์นำทุกท่านกล่าวคำปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน แล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ภาคบ่ายครับก็เข้าสู่พิธีทอดกฐินสามัคคีเพื่อสร้างระบบไฟฟ้า โดยจุดเด่นของทางกฐินศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วมงคลสกลนครก็คือถือได้ว่าเป็นการทอดกฐินนะครับทางน้ำที่งดงามอลังการที่สุดเลย โดยขบวนเรือมยุรานะครับหรือว่าเรือนกยูงของท่านประธานเอกฐิน ก็ได้มาพร้อมด้วยขบวนกฐินของทางบกด้วย จากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีทุกท่านก็พร้อมใจกันครับขับเคลื่อนพระธรรมจักรด้วยการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร จากนั้นท่านประธานกฐินนำทุกท่านกล่าวคำถวายผ้ากฐินครับ หลังจากนั้นท่านประธานกฐินได้น้อมนำผ้ากฐินถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ จากนั้นผู้แทนคณะสงฆ์ครับได้กล่าวพเดียงสงฆ์และกล่าวอปโลกกฐิน พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพสาธุชนผู้ใจบุญนะครับ น้อมถวายบริวารกฐิน ซึ่งเป็นจตุปัจจัยไทยธรรมต่างๆในการร่วมบุญ ต้องอนุโมทนาบุญนะครับกับผู้มีบุญที่ได้สืบสานอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธ ดังเช่นบัณฑิตนักปราชญ์ในกาลก่อน ดังเช่นเรื่องราวของนายตินบาลนะครับ มีเงินห้ามาศกนำผ้านุ่งไปแลกเป็นเงินห้ามาศก แล้วก็นำเงินห้ามาศกนั้นเป็นไปแลกนะครับเป็นเข็มกับด้าย เพื่อเป็นบริวารกฐิน ในยุคของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับที่ได้พร้อมใจกันประกอบบุญญกริยาครับ